ท่านอ๋อง ข้าอยากเรียนผีผา ท่านให้ข้าเรียนได้หรือไม่ เสียงหวานหูพร้อมอาการออดอ้อน ดวงหน้าน้อยซบอิงแอบชิดอกสวามี เพราะนางรู้ว่าเขาต้องใจอ่อนแน่ ทำไมเจ้าไม่เรียนกู่เจิงแทนผีผา เล่นง่ายกว่า งั้นข้าเรียนทั้งสองได้หรือไม่ นะท่านอ๋อง นางกระซิบอ้อนพร้อมความเอ็นดู แน่นอนว่าเขาต้องยินยอมหากเจอลูกอ้อนนี้ ก็ได้ แต่เหตุใดถึงอยากเรียน อ้อมแขนโอบกอดร่างภรรยาที่รักให้แนบชิด จนได้กลิ่นกายหอมจากสาวเจ้า สูดเอาความสดชื่นจากกลุ่มผม ข้าอยากเล่นให้ท่านฟัง เวลาเบื่อหน่ายจากงานราชการ ท่านว่าไม่ดีหรือ ย่อมต้องดี แค่เจ้าไม่ก่อเรื่องให้ข้าปวดหัว ข้าก็มีความสุขแล้ว คนถูกทักส่งยิ้มแห้งกับอกกว้าง ก่อนจะซ่อนแววตาซุกซนไว้มิดชิด ไม่ให้สวามีที่รักยิ่งรู้ว่านางกำลังคิดทำอะไร นั่นเป็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเรื่อง ภรรยาของเขาภายนอกรูปร่างอ่อนหวาน อ้อนแอ้นน่าถนอม เปราะบางเกินกว่าจะทำงานหนัก ใครต่อใครต่างตัดสินว่าเป็นชายาที่งดงาม ทว่านิสัยของนางห้าวหาญปานผู้ชาย นับวันยิ่งปวดหัว แต่เหตุใดเขากลับรักและอยากดูแลปกป้อง สายตาคมกริบมองดุไปทางภรรยาที่ยิ้มแป้นให้กับผลงานดีเด่นของตนเอง ก่อนจะเลื่อนไปทางนักโทษและทหารที่ออกจับกุมด้วย ท่านอ๋องอย่าดุพวกเขาเลย หากจะลงโทษให้ลงโทษข้าแทน เพราะข้าเป็นคนสั่งให้ออกจับกุมคนพวกนี้เอง อี้เหมยออกรับแทนก่อนจะโบกมือส่งสัญญาณให้ทหารเอาคนร้ายออกไปเสีย พร้อมพยักหน้าเป็นเชิงให้คนอื่นๆออกไป เซียวจ้านท่านอ๋องที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ฉลาดและเก่งกาจหาผู้ใดเปรียบได้ยาก และยิ่งไปกว่านั้น มีชายาที่รักมากชอบนำเรื่องปวดหัวมาให้แก้ไข ทั้งห่วงและกลัวได้ในคราวเดียว ชายหนุ่มร่างองอาจลุกจากบัลลังก์เดินออกจากโถงใหญ่ไม่ต่อล้อต่อคำ เมื่อเห็นสวามีเดินหน้าบึ้ง ชายาเช่นนางมีหรือจะทนได้ หากวันนี้ไม่คุยให้รู้ความคงนอนไม่หลับแน่ ร่างระหงเดินแกมวิ่งตามติดไปทางห้องบรรทม สาวใช้และองครักษ์ต่างพากันเดินหลบไปทางอื่นอย่างรู้หน้าที่ ร่างบางปรี่เข้าไปนั่งตักกว้าง คล้องแขนสอดรอบลำคอแกร่ง อ้อนในแบบที่ชอบธรรมพร้อมน้ำเสียงสำนึกผิด ท่านอ๋อง ท่านจะโกรธข้าก็ย่อมได้ แต่อย่าโกรธนานเลย ประเดี๋ยวข้าขาดใจ เป็นเพราะข้าที่ดูแลเจ้าไม่ดี หรือตามใจเจ้าเกินไป ถึงได้เอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ เสี่ยวจ้านมีหรือจะยอมทน เพียงแค่ภรรยาอ้อนเสียงหวาน ใจเขาก็อ่อนเป็นขี้ผึ้งลนไฟ สองแขนโอบร่างภรรยาไว้มั่น จับให้นางนั่งสบาย มิได้ ท่านดูแลข้าดีเยี่ยม แต่ข้าอดใจไม่ไหว ท่านเคยบอก เหตุใดเราต้องนิ่งเฉย เวลาเจอผู้คนเดือดร้อน ยิ่งเป็นประชาชน ท่านจะให้ข้าทนได้หรือ ข้าก็เลย ไปช่วยใต้เท้าจับคนร้าย ให้ตายสิ เห็นทีข้าจะตามใจเจ้ามากไป เซียวจ้านส่ายหน้าเอ็นดู แม้แสร้งทำเสียงเข้มดุนาง ท่านอ๋อง ข้ารู้ว่าท่านเป็นห่วง แต่ท่านยังไม่ชินอีกหรือ ไม่ชิน ข้าไม่มีทางชินได้ ยิ่งเป็นเจ้าชายาที่ข้ารักยิ่ง ข้าไม่มีทางยอมให้เป็นอะไรแน่ คำรักหวานหูชวนให้ใจดวงน้อยเต้นระส่ำ ริมฝีปากบางอมชมพูระบายยิ้มดีใจ ก่อนจะทำใจกล้ายื่นหน้าไปใกล้ แต่แล้วอยู่ๆ ร่างทั้งร่างถูกโอบอุ้มขึ้นก่อนพาไปวางบนเตียงทองคำ สายตาร้อนแรงถูกส่งมาพร้อมความปรารถนาชัดเจนในตาคู่นั้น ท่านอ๋อง ข้าก็รักท่านเช่นกัน นานหลายนาทีกว่าความวาบหวานจะบรรเทา ร่างบางซุกกายกับอ้อมแขนกว้างที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยยิ่งกว่าสถานที่ใดในโลก เสียงหัวใจในอกซ้ายกล่อมนางจนแทบหลับ หากเจ้ามีลูกคงเล่นซนไม่ได้อีก ท่านอยากมีลูกหรือ อี้เหมยถาม ริมฝีปากอมยิ้ม นางเองก็อยากมีลูกกับชายคนรักเช่นกัน แน่นอนว่าข้าอยาก เหตุใดเจ้าถึงยังไม่มีให้ข้า ท่านไร้น้ำยาเองอย่าโทษข้า ดี งั้นคืนนี้ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็นว่าไร้น้ำยาอย่างเจ้าว่าไหม สิ้นเสียงคำราม ร่างบางถูกผลักให้นอนลงอีกครั้ง พร้อมกายหนาเคลื่อนทับทั้งกาย เช้าวันใหม่ เรือนกระจกทรงกลมถูกรายล้อมด้วยกุหลาบสีขาว ชมพูเลื้อยลาดยาวทั่วทั้งกระโจม รอบข้างห่อหุ้มด้วยสาบวัว สายลมพัดปลิวอากาศสดชื่น แสงแดดยามเช้าอบอุ่น ท่านอ๋อง ข้าได้ยินมาว่าผู้ว่าแถวชานเมืองร่ำรวยผิดปกติ ชาวบ้านกลับยากไร้ ท่านว่าควรไปดูหรือไม่ เสี่ยวจ้านมองหน้าภรรยา เห็นสายตาซุกซนคู่นั้นแล้วอ่อนใจ ถ้าท่านเป็นห่วงข้า ท่านก็พาข้าไปด้วย ข้าจะได้อยู่ในสายตาท่านอย่างไรเล่า ให้เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ดีกว่าหรือ ข้าจะได้ไม่เป็นห่วงเจ้า ท่านอ๋อง ท่านแกล้งข้า ร่างอี้เหมยถูกดึงเข้าไปกอดไว้แน่น รู้ว่านางไม่ได้โกรธ และรู้ว่าเขาคงห้ามไม่ได้ หากนางจะไปด้วยก็ต้องได้ไป เพราะนิสัยแบบนี้ละมั้งถึงได้รักมากเพียงนี้ 2 วันถัดมา เพื่อจับกุมคนชั่ว ทำอะไรผลีผลามไม่เป็นการดี ประโยคนี้ยังใช้ได้เสมอ เสี่ยวจ้านสั่งให้คนเร่งสืบหาความจริง และเป็นดั่งคาดไว้ มีขุนนางชั่วคิดกอบโกยผลประโยชน์จากหน้าที่การงานของตน ใช้อำนาจในทางไม่ชอบ หลักฐานถูกรวบรวมไว้หมด ท่านอ๋อง ลมอะไรหอบท่านมาที่นี่ น้ำเสียงสั่นเทาเอ่ยไม่เป็นศัพท์ไม่เป็นประโยค ใบหน้าถูกปกคลุมด้วยเม็ดเหงื่อ ความผิดที่เคยทำไว้อาจปิดบังไม่ได้ เพียงแค่เขาผู้นี้ปรากฏกายพร้อมทหารนับสิบไม่ใช่เรื่องดีแน่ หรือเขาจะรู้เรื่องที่เราทำไว้ เจ้าว่าลมอะไร พายุหรือไต้ฝุ่น ท่านอ๋องมีอะไรให้ข้าน้อยรับใช้ เชิญกล่าวได้เลย เหตุใดเจ้าไม่ดูแลชาวบ้าน ทำไมปล่อยให้อดอยากเช่นนี้ ข้า ผู้ว่าเนียงชินระล่ำระลักตัวสั่น สายตากรอกไปมา พยายามคิดหาข้อแก้ต่าง เป็นถึงข้าราชการ แต่ทำตัวต่ำทราม กอบโกยผลประโยชน์ให้ตัวเองใช้ไม่ได้ ท่านอ๋อง ได้โปรดไว้ชีวิตข้าน้อยด้วยเถิด ผู้ว่าเนียงชินก้มหน้าแทบแนบพื้น ร้องขอชีวิต โทษตายสำหรับเจ้าสบายไป ชายาข้า เจ้าว่าควรทำเช่นไร ลดฐานะเป็นสามัญชน ริบทรัพย์สินเข้าคลัง ข้าวสารที่มีนำไปแจกจ่ายให้ประชาชน ท่านว่าดีหรือไม่ ให้เป็นเช่นนั้น ถึงแม้ไม่มีโทษตาย แต่การสิ้นเนื้อประดาตัวเช่นนี้ ก็เหมือนตายทั้งเป็น วันนั้นผู้สมรู้ร่วมคิด ก็ถูกลงโทษด้วย องครักษ์คนสนิทถูกแต่งตั้งให้รักษาการแทนชั่วคราว ก่อนจะได้ผู้มารับตำแหน่ง ภายในห้องสมุด อี้เหมยกำลังวาดพู่กันไปบนกระดาษ แต่งแต้มตามที่ร่ำเรียน ภาพชายชาตรีนั่งทำงานงดงามจับใจ พู่กันถูกวางลง พร้อมร่างบางลุกขึ้นเดินไปนั่งข้างเสี่ยวจ้านที่กำลังทรงงาน พร้อมขยับนวดบ่าคลายกล้ามเนื้อไปด้วย วันนี้เหนื่อยท่านแล้ว เจ้าก็ด้วย แต่ท่านอ๋อง ข้ามีเรื่องแปลกใจ แปลกใจอันใด ของในมือถูกวางลง พร้อมคิ้วดกดำขมวด สายตาคมเชิงสงสัยกับคำพูดของนาง ผู้ว่าคนนั้น ท่านไม่คิดว่ามีใครหนุนหลังเขาอยู่หรือ ข้าสงสัย เจ้าสงสัยเรื่องอะไร โจรปล้นและผู้ว่าชั่วต่างเป็นพื้นที่ดูแลของใคร อี้เหมยสะกิดในใจแปลกๆ หากจะเล่าถึงองค์ชายสาม ชื่อเสียงทางดีก็มี ทางร้ายก็มี แต่ทำไปเพื่ออะไร เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเถิด เจ้าอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงแบบนั้นอีกเลย ข้าเป็นห่วง เสี่ยวจ้านจับร่างบางให้นั่งตัก พร้อมเอ่ยน้ำเสียงจริงจัง หากเป็นองค์ชายสามจริง เขาไม่ปล่อยไว้แน่ แต่การจะให้อี้เหมยไปเสี่ยงอันตราย เห็นจะยอมไม่ได้ ท่านอ๋อง ข้ามีเรื่องอยากขอร้องท่าน หากเป็นเรื่องที่ให้ได้ ข้าอยากเรียนกระบี่ วันนี้ยังมีท่านที่คอยช่วยเหลือ หากวันหน้าใครทำร้ายข้า คงสิ้นใจแน่ ท่านจะอยู่ได้หรือ ชายาข้า ใครว่าน่ารัก มีแค่ท่านที่รู้ทันข้า ตกลงให้ข้าเรียนเถิด ก็ได้ ข้าจะให้อาจารย์หวยเจินเป็นคนสอนเจ้า ท่านน่ารักที่สุด อี้เหมยบอกเสียงหวานขณะถูกอุ้มพาไปยังเตียง แผ่นหลังแนบชิดที่นอนดวงตากลมโตมองชายหนุ่ม ขณะเขาล้มตัวลงนอน แขนเล็กสวมกอดพร้อมพาดขาไปตามลำตัว การกระทำท้าทายอย่างอวดเก่ง ริมฝีปากอมยิ้มหวาน ถ้ารักก็รีบมีลูกให้ข้าเสียที เสี่ยวจ้านพลิกกายขึ้นยันศอกกับที่นอน มองหน้าอี้เหมย สายตาปรารถนาใบหน้าหล่อเหลาโน้มลงใกล้ ตั้งใจจูบ แต่อี้เหมยเบี่ยงหน้าหนีพร้อมหัวเราะคิกคักชอบใจที่ได้แกล้ง น่ารักเพคะ นอนเถิด ข้าง่วงแล้ว เสี่ยวจ้านยอมปล่อยผ่านแต่คงวันนี้เท่านั้น อ้อมแขนโอบร่างภรรยา